ได้ไหม
โอ้ยโอ้ย backdrop จะถล่มค่ะคุณ
ใจเย็นค่ะ
พี่ฝนเอาไมค์เข้าไปหน่อยได้ไหมคะไมค์
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอย่างสูง
น้องน้องโชว์เข้ามาเลยค่ะน้องโชว์เข้ามาเลยค่ะ
เออฝั่งนั้นดูแออัดใช่ไหมคะ
ให้ให้เนี่ยอ่ะเปิดให้ฝนเป็นคนเปิดค่ะ
ให้พี่ฝนเป็นคนเปิดค่ะ
อ่าเอาเดี๋ยวพร้อมนะคะค่ะเอาวันนี้ลุคใหม่เวอร์
พร้อมค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยแต่งอย่างนี้มาก่อนเนาะ
พิธีกร
ไม่เคยค่ะ เคยเคยทาแต่พวกแบบเหมือน bronzer ที่แบบว่าทำให้แบบผิวแทนขึ้นมานิดนึง
เออเออ อืมอืม
มันก็จะเพิ่มขึ้นประมาณแค่เบอร์สองเบอร์ อันนี้หกเบอร์เลยค่ะ
ค่ะ
เออ
เออ
อันนี้แทนมากๆ แต่ก็ดีนะจะได้แบบลองแบบเปลี่ยนดูบ้าง
นี่ นี่ทาไปถึงตรงไหนคะ
ทาทาเท่าที่เห็นค่ะ
เออเออ
เออเป็นไงชอบไหมคะลุคนี้
ก็ชอบนะก็อีกแบบนึงอะไรเงี้ยเวลาแบบว่าดูบิยองเซ่อะไรเงี้ย
เออ
เออเออ
เราก็รู้สึกเออก็ แต่แต่พอแต่พอเป็นสีผิวนี้ไม่บิยอนเซ่อะดูเป็นแบบแขกๆหน่อย
เออใช้เวลานานไหม
เออโอเคจริง
กว่าจะ
ไม่นานค่ะแป๊บเดียวเลยแค่ห้านาทีสิบนาทีเหมือนเหมือนเหมือนทาครีมผิว
เออ
อ่า
ตัวปกติเนี่ยแหละค่ะ
ส่งให้พี่ป๊อกดูไหมคะว่าลุคนี้เป็น
ยังไม่ได้ส่งเลยเขายังไม่รู้เลยค่ะ
เออ เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เลยไหมคะเสร็จจากงานปุ๊บวันนี้
เออ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
วันเกิดด้วยแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เออวันเกิดมีแผนไปไหนกันคะวันนี้
ไม่ได้ไปไหนค่ะใช่เพราะก็มาทำงานใช่ใช่ฉฉลองไปแล้วเมื่อคืนด้วยค่ะ
เออ อืมเป็นไงบ้างอืมเราให้อะไรเป็นของขวัญไหมคะมีไหม
ไปเรียบร้อยไปแล้ว ไม่มีของขวัญอะ <laughs> เพราะว่ายังคือด้วยความที่เราทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่มีเวลาแบบหาของขวัญก็บอกเขาแล้วว่าแปะไว้ก่อนละกัน
อืมอืม
เดี๋ยวได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ได้แบบไปขอ
เออ
ทำเซอร์ไพรส์ยังมีเซอร์ไพรส์อะไรเขายังไง
ปีนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรอะค่ะ แค่ก็พาไปทานข้าว
อืม
แล้วก็นัดเพื่อนๆ หลังจากเราทานข้าวเสร็จก็นัดเพื่อนๆมาแบบชิลๆแถวใกล้ๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นเซอร์ไพรส์เพราะเราก็บอกเขาบอกว่าเออเดี๋ยว
อืม
ลงลงลงไปข้างนอกด้วยกันหน่อย เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เขาบอกอ้าวเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์แปลว่าเซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์บอก
อืม เออเออ
ไม่เซอร์ไพรส์จะได้ไม่ต้องถามเยอะว่าไปไหนไปทำอะไรอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าแบบไปไปลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยว
เออ เออ
ก็พาไปเจอเพื่อน
แล้ววันนี้เขางอนไหมรับงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ด้วย
อืม
ไม่งอนค่ะ
กัน
อืม
<laughs> ไม่ถึงขั้นต้องเคลียร์ค่ะที่จริงโตๆกันแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเออหน้าที่ต้องทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จัดสรรเวลาให้โอเค
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
วันนี้ไม่มีเป่าเค้กอะไรแล้วเนอะ
เขาก็ลงแบบแคปชั่นแบบ wife to be อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแตกต่างจากเดิมๆบ้างไหมคะ
เออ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  แต่
ก็เขินๆนิดนึงนะคะ
กี้
เออเออเออ
<laughs> นิดนึงแต่ ก็เขินๆแหละ
เออเออ wife to be นะ
เหมือนเขาเรียกเราว่าที่ภรรยาบ่อยขึ้นตอนนี้
<laughs> ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ค่ะ
อืม อ่ะถามถึงงานเฮนไนท์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะบรรยากาศในงาน
ค่ะ ก็สนุกดีนะคะ สนุกดีเหมือน เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนตอนแบบสมัย เด็กๆวัยรุ่นที่แบบว่าไปถ่ายรูปในสตูดิโอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เน้นถ่ายรูปแล้วก็ทานข้าวกลางวันไอ้ยทานข้าวกลางคืนกันข้าวเย็นกัน
อืม อืม เออ
เห็นว่าเพื่อนๆจัดแจงให้หมดเลย
ก็สนุกดี ใช่ เขาก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพวกแบบ
ๆโยงไปประเด็นดราม่า
ชุด เอ่อ อาหารที่เราชอบลูกโป่งลูกโป
อืม
่ งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแบบถ่ายลงถ่ายรูปกันแล้วก็ก็เลยนอนใครใครที่ไม่มีงานวันรุ่งขึ้นก็นอนด้วยกัน
เออ
อืม
อืม
เห็นเพื่อนๆบอกว่า
ถือว่าเป็นเหมือนแบบอืมอืม
กี้ request ว่าขอเซ็กซี่
เซ็กซี่ไหมหนูรู้สึกว่าไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นนะก็เป็นสไตล์เราเราเนี่ยแหละตามอายุ
อืม อืม เหมือนเป็นการรวมๆแบบเพื่อนเพื่อนๆคืนดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราชื่นใจไหม
แก๊ง
อ๋อ
ครับพอเห็นภาพ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวมากกว่าค่ะอันนี้ก็เราเราไม่ได้โฟกัสทางด้านนู้นเพราะว่าก็อย่างที่รู้มันก็มันก็ผ่านมานานแล้วแล้วมันก็พูดมาหลายครั้งแล้วด้วยเราก็ไม่
อืม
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 ได้รู้สึกอะไรไม่ได้มีใครไม่ได้มีใครจ้องประเด็นตรงนั้น
อืม
และทุกคนก็สบายใจ
แต่
เออ
แต่พอมันมีภาพออกมาคนก็เออเหมือนกันแสดงความยินดีที่แบบงานเราเป็นจุดเริ่มต้นให้เห็นว่าสองคนนั้นกลับมาดีกันรักกัน
กับกับ
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะก็อย่างที่บอกว่าบางทีแบบไม่ได้ลงรูปแปลว่าไม่ได้เจอ
แล้ว
อืม
หรือว่าลงรูปไม่ได้แปลว่าสนิทคือทุกอย่างมันไม่ได้สามารถใช้
อืม
รูปที่ลงผ่านโซเชียลมา มามาวัดการกระทำของชีวิตประจำวันทุกวันได้
อืม
ชื่อแก๊งชื่อแก๊งเหมือน
แกง
ค่ะ
หมากบอกล่มก็ล่มก็ล่มไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ล่มแกงล่ม
ก็ เออ เราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสทางด้านนั้นว่าว่าอะไรยังไงคือทุกคนก็โตโตกันแล้วอะค่ะมันก็
อืม
มันก็เออเหมือนเป็นแค่ชื่อที่เราตั้งในไลน์กรุ๊ปอย่างเดียวแต่เราก็ไม่ได้แบบ
อืม
เราก็ไม่ได้เรียกตัวเองว่าแบบแก๊งล่มหรือแก๊งอะไรอะมันมันก็ เอ่อไม่ไม่ได้เหมือนตอนเด็กๆกันแล้วเนาะที่แบบว่ามีชื่อแก๊งอะไรขนาดนั้นเราก็
อืม
อืม
เราก็แค่เป็นแค่เป็นชื่อที่ ที่เราตั้งในไลน์กรุ๊ปเฉยๆแค่นั้นแหละ
อืม
อืม
ค่ะ
จริงๆมันมีโอกาสเราอยากให้เห็นภาพแบบทุกคนมาพร้อมกันในงานแต่งงานเราอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
เอ่อในงานแต่งเหรอคะเราก็เราก็ชวนทุกคนเนี่ยแหละแต่ว่า
อืม
อืม
ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าใครว่างไม่ว่างเราก็เอาตามที่ทุกคนสะดวกค่ะ
อืม จะจัดสักช็อตหนึ่งแบบถ่ายทุกคนพร้อมกันเลยทีเดียวรวมแก๊งอย่างนี้ไหมกี้
อืม
เออ มันมันก็ถามเราไม่ได้เนาะก็ต้องต้องหลายๆคนแล้วก็เอ่อคิดว่ามันก็ไม่ไม่ได้สำคัญ
อืม อืม
ขนาดนั้นเอาเอาทุกคนสบายใจดีกว่าใช่เพราะอันนั้นสำคัญสุดเราเอา
อืม
ตัวเราทุกๆคนเนี่ยแหละให้ทุกคนสบายใจแล้วก็เอ่อ น่าน่าจะสำคัญที่สุดมากกว่าค่ะ
อืม ที่ถามอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องดราม่านิดนึงบอกว่า
ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นมีเค้กรูปแบบว่า อวัยวะ
อ๋อ
เพศ <laughs> สีชมพ
ก็เพื่อนๆเอามาแกล้งเนี่ยแหละอืม
ู
อ๋อ
เออ
ใช่เอามาแกล้งจะได้มีสีสันตลกตลกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ค่ะเพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเขาแบบว่าเอามาเอามาแกล้ง
อืม อืม
เออ
ถามไหมคะว่าไอเดียใครอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจไหมคะ เออ
อะไรนะคะ
ถามไหมคะว่าไอเดียเป็นของใครใครเป็นคน
ก็ถามว่าแบบหืม
คะ
ก็บอกว่าเอาแบบเอามาแกล้ง
อืม
อืม
ใช่ก็เขารวมหัวกันเนี่ยแหละค่ะ
เออแต่ว่า
อืม
ใช่
ไม่ได้แบบว่าตกใจหรือไม่ไม่ได้มีดราม่าอะไรเนอะมาถึงเรา
ก็เราก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรที่ไม่ดีเนาะบางทีมันก็
อืม
เออ
เป็นแค่ตลกปกฮาในในหมู่เพื่อน
เรื่อง
ใช
เออ
สัตว์
พี่ป๊อกเห็นแล้วไงบ้างคะแบบโอ
่ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
้
ไม่ได้ว่าอะไรใช่
เออ
เออ
ก็เห็นไนท์ที่จริงมันก็เป็นเอ่อ ประเพณีของของทางฝรั่งหรืออะไรก็
อืม
อ่า
ว่ากันไปเนี่ยแหละ แต่มันอาจจะแพร่หลาย
อืม
ไปทั่วโลกแล้วหรืออะไรก็ว่ากันไป ซึ่งกี้ก็เป็นลูกครึ่งก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเออมันแปลกหรือว่าอะไรยังไงตรงไหน
อย่างเรามีแล้วพี่ป๊อกเขาขอไปแบบว่ามีปาร์ตี้สละโสดขอีง
ม มีของผู้ชายก็จะมี
อืมห่วงไหมคะ
เพื่อนๆไม่ห่วงไม่ห่วงค่ะ
เออ
เพราะว่าปาร์ตี้ชายเขา
ไม่ห่วงสนุกสนุกเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ส่งไปให้เขาสักนิดนึง
เออ
เออ
สนุกสนุกไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วค่ะใช่ก็เป็นเหมือนแบบเอ่อผู้ชายผู้ชายเขาไปเที่ยวกันอะไร
เออเขา
ไม่ได้มี
อืม
อย่างเงี้ยแบบจัด
กำชับ
จัดเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆอะไร
ไม่ได้มีกำชับเพื่อนหรือกำชับตัวเขาว่าห้ามอะไรยังไง
อืม
ไม่ไม่ไม่ก็คืออย่างอย่างที่บอกแต่ละคนก็ดูแลตัวเองกันได้อยู่แล้วรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องบอกทุกเรื่อง
มอง อืม อืม ไปเมื่อไหร่คะ
ยังไม่ทราบเลยนี่ก็เอ่อรอดูคิวอยู่ค่ะ
ของพี่ป๊อกอืม อืม
อ่าถามคืบหน้างานแต่งหน่อยเห็นว่ามีไปดูชุดแต่งงานอีกแล้ว
ใช่
เออ
ใน Pocky on the Run ล่าสุดชุดที่เท่าไหร่แล้วคะ
ไม่มีไม่หลายชุดค่ะ แต่ว่าใช้เวลาในการเลือก
เออ
นาน
อืม
ใช่ ปัญหามันอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเราไม่อยากมีหลายชุดมาก
อืมอืม
เราก็เลยต้องใช้เวลาในการเลือกค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
นานหน่อย
คือเลือกหลายชุดแต่ไม่ได้เอา
อืมไปมากี่ที่แล้วอะ
ไปมาหลายที่แล้วอ่ะไปมาหลายที่เราก็เราก็ เลือกยากเหมือนกันเพราะว่า
อืม
เพิ่งรู้ว่าชุดแต่งงานแบบมันสวยมาก
อืมอืมอืม
<laughs> ไม่เคยคิดว่าการเลือกชุดแต่งงานมันจะใช้เวลานานขนาดนี้ คือมันมันสวยหมดเลยทุกแบรนด์ทุกที่สวยหมด ทุกแบบสวยหมดเลยมันก็เลยเลือกยากหน่อย
ตอนนี้ฟันไปแล้วกี่ชุดที่แบบอ่ะมั่นใจแล้วว่าจะเอาชุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออสามชุดค่ะ
สามชุดแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย มีแค่นี้ค่ะ
จะมีเพิ่มเติมจากนี้ไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
เป็นทั้งหมดสาม
อืมก็คือใช้สามชุด
ใช้แค่สามชุดค่ะ
ก็เป็นชุด reception ชุดหนึ่ง
ทั้งสองวัน
ก็ชุดเอ่อรับต้อนรับพี่ๆนักข่าวก่อนชุดหนึ่ง
อ่าชุดหนึ่งชุดแถลงข่าวชุดหนึ่ง reception ชุดห่นึ่ง
ใช ชุดแถลงข่าวชุดหนึ่งชุด reception ชุดหนึ่งชุดตัดเค้กชุดหนึ่ง
แล้วก็งานบ้านชุดหนึ่ง
ตัดเค้กตัดเค้กชุดหนึ่ง
อันนี้ import ล้วนเลยปะคะ
อะไรนะคะ
import มาจากเมืองนอกล้วนเลยปะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เป็นชุดไทยเหรอ
สลับสลับไปมีทั้งของไทยทั้ง
อ๋อ
อืม
ของนอกสผสมผสมกันไป
แล้วชุดไทย
มีชุดไทยวันงานมั่นค่ะ
เออ
มีใคร
อืม
ก็เป็นสี่ชุดเนาะ
แบบจัดจัดเตรียมมาให้ไหม
อะไรนะ
มีใครจัดเตรียมให้เป็นพิเศษไหมคะแบบ
ไม่เราก็เลือกเลือกของเราเอง
รวมชุดไทยด้วยก็เป็นสี่ชุด
อืม
ใช่แต่คนละวันกันค่ะ
อ๋
อืม
มั่นวัน
อ
ก็คือชุดงานฉลองสามชุด
ที่แปด ชุดงานฉลองสามชุดค่ะ
แล้วก็ชุดวันมั่น
ได้หมดแล้วนะ
วันมั่นหนึ่ง
ไม่ทัวร์ไม่ทัวร์หาแล้ว
ไม่ทัวร์หาแล้วแค่ไป fitting ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้ว
เหลืออะไรที่ต้องกังวลอีกไหมคะนอกจาก
เออ
เหลืออะไรที่ต้องกังวลเหรอ
การ์ดการ์ดต้นหมดหรือยังมาร์กี้
การ์ดหนูยังผลิตไม่เสร็จค่ะ
เออ
ใช่ ก็คนถามมาเยอะเหมือนกัน
เออ
ถามคนนู้นคนนี้ว่าได้การ์ดหรือยัง
อืม
กี่กี่พัน
เอ่อกี่พันคนเหรอ ก็หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเอ่อส่วนมากจะเป็นแขกผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เอ่อแขกเพื่อนๆพี่ป๊อก แล้วก็ของเราก็จะส่วนมากก็จะเป็นนักแสดงแล้วก็ทีมงานผู้จัดของช่องสาม
เยอะ
อืมเยอะจังโอ
เออ
ใช
เคไหม่ คะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ไปลูก ไปนะ